เอาจริงๆ ผมไม่ได้คิดจะไป แต่มันเป็นความโชคร้ายที่ผมเผลอทักผู้ชายคนหนึ่งไปเมื่อ สองสาม เดือนก่อน หลังจากที่มันโพสต์ Facebook จากซานฟรานว่ามันจะแว้นมอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศอเมริกาเพียงลำพัง รู้สึกว่ามันบ้าดีเลยทักไปให้กำลังใจว่าทริปน่าสนใจจัง แต่กูก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะไป แหมใครมันจะบ้าไปวะ กูอยู่เชียงใหม่ งานการกูก็มีชีวิตกูยังมีอะไรต้องทำจะเอาชีวิตไปทิ้งกับทริปเสี่ยงตายแบบนั้นทำไม และที่สำคัญมึงเป็นใครกูยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำแต่ไอ้บ้านั่นแม่งคิดจริงจัง ทักตรงจากซานฟรานนั้นมึงไปจริงใช่ไหม กูยังไม่ทันได้แสดงความจริงจังอะไร แม่งก็ส่งวันเวลาแผนการเดินทางมาให้ แล้วบังคับให้กูเปิดดู กูก็เออเออเดี๋ยวดู ตอบส่งๆไป แม่งก็แชทมาถามทุกวันว่าเป็นไง เตรียมตัวถึงไหนแล้ว เตรียมเชี่ยอะไร กูอยู่เชียงใหม่ กูบอกว่าน่าสนใจ แต่ยังไม่ได้บอกว่ากูจะไปกับมึงเลย หลายเดือนผ่านไปมันก็ยังไม่หยุด จนอยู่ๆ มันบอกจะกลับไทยมางานพ่อ แล้ววันหนึ่งมันก็โผล่มาที่งานหนังสือในวันที่ผมแจกลายเซ็นอยู่ บังคับให้กูถ่ายภาพคู่ เอาภาพกูไปประจาน บอกชาวบ้านว่านักเขียนคนนี้จะไปกับมัน กูก็งงมันขอถ่ายรูป กูก็ถ่ายไปงั้นๆ แต่จริงๆกะชิ่งพอถึงกำหนดการจริงๆ กูก็บินไปญี่ปุ่นแทน สุดท้ายมันก็ออกเดินทางจากซานฟรานซิสโกไปนิวยอร์กคนเดียว โพสต์เรื่องราวเล่าความลำบากระหว่างทางของมันไป ผมติดตามเพจมันอยู่ก็ดีใจที่เห็นมันทำได้ และคิดว่าเรื่องคงจะจบแล้ว แต่ไม่ เพราะสุดท้ายมันไม่เลิกยุ่งกับกู อยู่ๆวันที่มันเจอปัญหาซึมเศร้าระหว่างทาง มันก็หว่านล้อมให้ลูกเพจที่ตามไปลากผมให้ตามไปเจอมันที่นิวยอร์กให้ได้ โดยหวังว่าผมจะยอมใจ โดยไม่ถามกูเลย ว่ากูจะมีตังค์ไหม สุดท้ายไม่ใช่ว่าผมยอมใจ แต่กูรำคาญ เลยบินกลับบ้านมาสอบวีซ่าให้รู้แล้วรู้รอดไป บอกมันว่าเออเดี๋ยวกูไปเลยถ้าวีซ่าผ่าน เพราะกูไม่คิดว่ามันจะผ่าน ไปแบบโคตรมึน statement ก็ไม่มีเงิน แผนการเดินทางก็ไม่มี ตื่นแบบโคตรสายห้องกูอยู่ปทุม สถานทูตอยู่ถนนวิทยุ นัดเก้าโมงสิบห้ากูออกแม่งแปดโมงสิบกับเหตุผลการไปที่สิ้นคิดที่สุดในชีวิตการสอบวีซ่า ผมจะไปขี่มอเตอร์ไซค์จากนิวยอร์กไปซานฟรานซิสโกครับ Where? เจ้าหน้าที่สถานทูตทำหน้าสงสัย From New York to San Francisco by a motorcycle. เจ้าหน้าที่มองหน้า You know that they are in the other side? คุณรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่คนละฝั่งกัน Yes. รู้สิ ที่กูตอบตรงไปตรงมาแบบนี้ เพื่อให้มึงสงสัยหน้าง่อยๆของกู และคิดว่ากูทำไม่ได้แล้วห้ามกูไปนี่แหละ ขอดู statement กูสิ ขอดู statement กูจะได้รู้ว่ากูไม่มีเงินด้วย แผนกูไม่มี กูไม่มีอะไรสักอย่าง กูทำไม่ได้หรอก กูทำไม่ได้ แต่ไม่ เจ้าหน้าที่แม่งไม่ขอดูอะไรกูเลยสักอย่าง ได้แต่เงยหน้าขึ้นมายิ้ม หยิบพาสปอร์ตใส่ถุง และพูดคำที่สยดสยองที่สุดจนกูขนลุกเกรียว Have fun in America. เออ กูออกจากสถานทูตด้วยความช็อก ตาเหลือกไม่มีสติ อยู่ๆเย็นวันนั้นก็บินไปโผล่บ้านพ่อแม่ที่เชียงใหม่เหมือนจิตกูตั้งใจกลับไปบอกลาหาของที่จะช่วยชีวิตระหว่างทางพวกหมวกกันน็อกสนับแขนขาม่งหม้อฟืนยงยาอาหารดิบซื้อประกันการเดินทางแบบพรีเมียมที่ครอบคลุมการพิการและการตายในต่างประเทศแบบที่มีฮอมารับและขนศพกูกลับบ้านให้ด้วยแต่ก็ยังไม่รู้สึกอุ่นใจกูเริ่มพึ่งไสยศาสตร์สวดมนต์ขอพรให้รอดปลอดภัยจนพ่อกูไม่สบายใจรีบไปวัดเอาพระมหารอดมาให้ภาพสุดท้ายจำได้ลางๆว่าผมกัดฟันเอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อตั๋วแล้วห้าวันต่อมาเครื่องบินก็พาผมมาถึงนิวยอร์กพอมาถึงสติเริ่มกลับมาผมก็เริ่มรู้สึกจริงๆว่า กูไม่น่ามา Route สิบสาม part หนึ่งตอนที่หนึ่ง นี่กูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ เส้นทางที่ผมจะต้องไปเป็นเส้นทางผ่าประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทย ยี่สิบ เท่า จากตะวันออกไปตะวันตก เส้นทางที่บ้านนั่นเพิ่งขี่มาคือ Route หกสิบหก เป็นเส้นทางผ่าประเทศอเมริกาที่มีจุดเริ่มต้นที่ชิคาโก สุดที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ระยะทางประมาณกรุงเทพไปมองโกเลีย เป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์ในตำนาน มีผู้พิชิตมาแล้วนับพันคน มันขี่แบบย้อนกลับ คือจากลอสแองเจลิสมาชิคาโกคนเดียวโดยไม่หยุด ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วัน แต่เส้นทางที่มันจะพาผมกลับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง เป็นเส้นทางที่อ้อมลงใต้จากนิวยอร์กไปเรื่อยๆ จนถึงรัฐเท็กซัสที่อยู่กลางประเทศติดชายแดนเม็กซิโก จากนั้นก็อ้อมขึ้นเหนือเป็นรูปตัว ยู จบที่ซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนีย ใครพิชิตมาแล้วบ้างกูไม่รู้ แต่ดูจากแผนที่เส้นทางเหี้ยนี่ยาวกว่าที่มันมาประมาณ สาม เท่า บอกว่าที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะนี่กำลังจะธันวาใกล้หน้าหนาว และหนาวแบบอเมริกา มันไม่ได้หนาวแบบบางกะปิหรือบางนา มันจะหนาวแบบเข้าไปในกระดูก เสื้อกันหนาวสี่ชั้นจะไม่พอ หิมะจะตกปิดถนน พื้นจะเป็นน้ำแข็ง ถนนจะลื่น เราจะสามารถไถลลงเหวไปได้ง่ายๆ หรือง่ายๆ นี่เป็นเส้นทางที่กูกำลังพาตัวเองมาตาย ส่วนตายท่าไหนนี่กูยังไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้โคตรมีแวว เพราะชีวิตตอนนี้บอกเลย ว่าเละเทะ ความเละเทะเรื่องที่หนึ่ง ตอนที่ซื้อตั๋วมาผมเลย เลยไม่ได้ซื้อตั๋วกลับ โดยที่ว่าขามากับขากลับกลับจากคนละเมือง เลยคิดว่าเดี๋ยวไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนขึ้นเครื่องก็ได้ โง่ไง แต่กูลืมไปว่าช่วงที่ผมต้องกลับมันใกล้คริสต์มาส ตั๋วเลยเต็ม ที่เหลือมีแต่ตั๋วห่วยๆจากสายการบินหนึ่งของอเมริกา ในราคา ห้าหมื่น บาท ผมรีบ เกตกำลังจะปิด และมีตัวเลือกแค่จะไปหรือไม่ไป เพราะถ้าไม่ซื้อตั๋วกลับตามกฎสายการบิน เขาจะไม่ให้ขึ้นเครื่อง ตอนนั้นคือเบอร์อยู่เลยเลือกไป แล้วก็ใช้เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตซื้อตั๋วที่แพงกว่าปกติประมาณ สาม เท่า ทำให้เงินก่อนเริ่มทริปที่มีอยู่แสนกว่าจากทุกบัญชี ตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่น บาท ผมเลยส่งข้อความไปบอกมันว่า กูไม่มีเงินพอเช่ามอเตอร์ไซค์อีกคันขี่ไปกับมึงแล้วนะ มันก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวซ้อนมันไปก็ได้ แม่งพูดเหมือนกูซ้อนมันไปซื้อข้าวแกงหน้าปากซอย ซึ่งนี่แหละความเละเทะเรื่องที่สอง กูเพิ่งรู้ตัว ว่ากูมากับคนบ้า ไอ้บ้านั่นชื่อไอ้ท็อป มันแว้นมารับที่สนามบิน เจ เอฟ เค ที่ตอนนี้เข้าปลายพฤศจิกา อากาศกำลังเข้าหน้าหนาว อุณหภูมิคร่าวๆตอนนี้ราวๆ ห้าองศาเซลเซียส ผมใส่เสื้อกันหนาวเท่าที่มีมาจากไทย จอนขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์แล้วก็พบว่า โอ้โหเหี้ยหนาวจนฟันสั่น ด้วยลมหนาวที่พัดเวลานั่งมอเตอร์ไซค์กับร่างกายที่เพลียและยังปรับตัวไม่ได้กับอากาศ คิดว่าถ้าได้พักสักสี่ห้าวันน่าจะดีขึ้น แต่แล้วไอ้บ้านั่นก็หันมา เฮ้ย เดี๋ยวเราออกเดินทางกันวันนี้เลยนะ วันนี้เลยหน้ามึงสิ นี่มึงกำลังจะพากูซ้อนมอเตอร์ไซค์ฝ่าลมหนาว ห้าพัน ไมล์ระยะทางเท่ากรุงเทพไปถึงรัสเซียนะเว้ย มึงไม่ได้แว้นไปซื้อกับข้าว และอีกอย่างนอกจากที่กูหนาวจนฟันสั่น อาการ jet lag นี่กูก็ไม่ธรรมดานะ ด้วยความเครียดที่สะสมมาจากปัญหาชีวิต และการทำงานหนักในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้ร่างกายกูอ่อนแอ หนักจนไอ แค่ยืนตากแดดกูยังจะเป็นลม และล่าสุดที่กูเพิ่งนั่งเครื่อง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงหลังแอ่นไม่ได้หลับมาทำให้ตอนนี้กูโคตรเพลีย ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อยากอ้วกตลอดเวลา ถ้ามึงให้กูไปวันนี้กูการันตีว่าสภาพกูคืออ้วกแตกในหมวกกันน็อกแล้วตกไปให้รถทับแน่ๆ แต่มันก็ยังยืนการว่าถ้าไม่ไปวันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ว่ะ เพราะมันจะไม่ทัน และถ้าช้ากว่านี้มันจะหนาวกว่านี้อีกนะเว้ย ถึงกับถอนหายใจพวกกูทำอะไรไม่ได้ เลยบอกมันว่างั้นคืนนี้กูขอไปหาเพื่อนดูเมืองหน่อยก็แล้วกัน มานิวยอร์กทั้งที คิดในใจว่าพรุ่งนี้ถ้ามันไม่ติดต่อมา กูก็จะไม่ติดต่อไป แล้วกูก็จะชิ่งหนีไปเลย ผมไม่เคยมานิวยอร์ก ไม่สิ เอาตรงๆ กูไม่เคยไปไหนที่เป็นเมืองในอเมริกาเลยด้วยซ้ำ มาอเมริกาสองครั้งตอนแลกเปลี่ยนกับ Work and Travel ก็อยู่แต่ที่กันดาร หนังสืออเมริกาที่เคยเขียนสองเล่ม ก็เกี่ยวกับชีวิตอเมริกาชนบท มานิวยอร์กครั้งแรกเลยช็อกพอสมควร ผมรู้สึกว่าคนที่นี่นิสัยไม่ดี ไม่สิ ไม่ใช่แค่คน ทุกอย่างที่นี่ดูห่วยแตกผิดความคาดหวังบั่นทอนกำลังใจหมดเลย เล่นจากตมเข้าประเทศ ที่จะดูดุๆเหยียดๆมึง ซึ่งนั่นกูไม่ได้อะไร เป็นแบบนี้หลายประเทศเกาหลี สิงคโปร์ก็ประมาณนี้ แต่ที่พิเศษกว่าของคนที่นี่ คือหลังจากพ้นตมเข้าประเทศ มึงจะไม่เจออะไรที่ลื่นลมหรือให้ความสะดวกสบายกับมึงอีกเลย คือผมต้องติดต่อไอ้ท็อปไง แต่สนามบินเสือกไม่มี Wi-Fi สตาร์บัคสนามบินก็ไม่มี Wi-Fi ให้ โทรศัพท์สาธารณะก็เหมือนจะไม่สบาย เป็นโรคความดันเหยาะเหรียญไม่เข้า information มึงก็ไม่มี มียามยืนอยู่แต่ทุกคนทำหน้าเหมือนไม่อยากทำงาน พอเข้าไปถามก็เหมือนจะด่ากูทุกคน เลยคิดว่าเงินอาจจะช่วย เลยเข้าไปสั่งแมคโดนัลล์แต่พนักงานก็หันมาทำหน้าเหมือนไม่อยากขายพูดกับกูอย่างไพเราะว่า What you want แปลเป็นไทยก็คงประมาณว่า มึงจะแดกอะไร โหดร้ายให้กำลังใจกับทริปที่กูกำลังจะต้องไปเหลือเกิน มารู้ทีหลังจากพยายามอยู่ชั่วโมงกว่า ว่ามึงจะได้รับความสะดวกสบายขึ้นก็ต่อเมื่อมึงมีเงิน ที่มันมากพอ ซึ่งแม่งก็ให้กำลังใจกูไปอีก ในหลืบหนึ่งของ terminal สนามบิน มีซุ้มขายซิมง่อยๆอยู่ ที่ตอนแรกกูเข้าไปถามหา Wi-Fi แม่งตอบเหมือนคนเป็นง่อย แต่พอกูเข้าไปบอกว่ากูจะซื้อซิม แม่งก็หายเป็นง่อยเฉย บริการกูอย่างดี แต่ราคาซิมก็ทำให้กูเป็นง่อยแทน แปดสิบเหรียญ เกือบ สามพัน บาท กูมีเงินอยู่แค่ สามหมื่น บาท แต่ไม่มีตัวเลือก ติดต่อไอ้ท็อปไม่ได้กูก็ต้องซื้อ พอซื้อเสร็จใส่ยิมยังไม่ทันเรียบร้อยไอ้ท็อปแว้นมาจอดหน้าเทอร์มินอลพอดี ซ้ำเติมกูอีกว่าจะรีบซื้อทำไม ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ราคาก็แพงกว่าข้างนอก ขี่ออกนอกรัฐอาจจะไม่มีสัญญาณด้วย คือ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง กูติดต่อมึงไม่ได้ไง ฉะนั้นถ้าให้พูดถึงเรื่องความสบาย การบริการของคนเมืองนี้ไม่ต้องถึงกับเทียบญี่ปุ่น ไทยก็ยังดีกว่าหลายขุม แต่ในขณะเดียวกันความไม่สนใจใครแบบนี้มันก็ให้อารมณ์ที่อิสระกว่า การมาอเมริกาเป็นรอบที่สามช่วยยืนยัน ที่นี่ยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิม ว่าไม่ว่ามึงจะเป็นใครทำอะไรมั่นใจแค่ไหนก็ได้ จะไม่มีใครมาสนใจมึง ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เพื่อนผมสองสามคนอยู่ที่นี่ ไอ้ตู่มารับผมแถวแจ็คสันไฮ หลังจากไม่ได้เจอมันมาห้าปีตั้งแต่จบมหาลัย มันมา work ที่นี่ แล้วก็ไม่ได้กลับไปรับปริญญา อยู่ยาวกลายเป็น New Yorker เต็มตัว มันเดินมาตะโกนถามคำถามแต่ไกล อีเหี้ยเจม มึงจะไปจริงๆเหรอวะ เออ กูคิดอยู่เหมือนกัน เอ้าอีสัตว์ แล้วมึงไปกับใคร นั่นกูก็คิดอยู่เหมือนกัน คือทริปนี้ไม่เหมือนกับทริปอื่นที่ผมทำปุบปับ มันเป็นทริปเสี่ยงตายที่ระยะทางนานเป็นเดือน คนที่เขาจะทำเขาวางแผนเป็นปี แต่นี่กูตัดสินใจในห้านาที ก็ไม่รู้ว่าตัวเองตัดสินใจมาได้ยังไง แต่คงเป็นเพราะช่วงปีที่ผ่านมา ผมเครียด เครียดอะไรวะ เห็นชีวิตมึงก็ดี ได้เป็นนักเขียนตามฝัน มีตังไปนู่นนี่ตลอด เพื่อนผมถาม นั่นเด็กูก็งง ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ประหลาดกับผมมาก เป็นปีที่ผมควรจะ happy ที่สุดจากการมาถึงเป้าหมายที่วางไว้มาเป็นสิบปี คือการเขียนหนังสือหนึ่งปีอเมริกาเล่มสองจนจบ แต่แทนที่จะ happy มุ่งมั่นกับงานต่อไป กลับกลายเป็นว่าผมรู้สึกเคว้ง จนถามตัวเองว่าผมมาทำอะไรตรงนี้วะ ผมอยากเป็นนักเขียนมาตลอด จนระหว่างทางผมยอมทิ้งทุกอย่างโดยไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นจริงได้ไหม จำได้ว่าตั้งแต่มหาลัยปีหนึ่ง เป้าหมายในแต่ละวันของผมคือการกลับมาเขียนหนังสือ ผมแทบจะไม่ไปสังสรรค์ มีเพื่อนก็กลุ่มเล็กๆ ที่สุดท้ายก็เหลือแค่ไอเทมชักดาบ มีแฟนกี่คนคบไม่นานก็เลิก เพราะผมตัดทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้ผมเขียนหนังสือต่อไม่ได้ ผมไม่เคยเสียดายหรือคิดถึงเรื่องพวกนั้นเลย จนกระทั่งปีที่ผ่านมา ซึ่งมันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของแรงผลัก ความอยากทำของผมเปลี่ยนเป็นคำว่าต้องทำ อยู่ๆผมก็เริ่มกังวลแต่เรื่องอนาคต จนกลายเป็นความรู้สึกกลัวโดยที่ไม่รู้ตัว ส่งผลทำให้ผมหดหู่ไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และไม่กล้าเดินต่อเลย แล้วมึงอะตู อยู่ที่นี่เป็นไง ผมถามมัน อยู่ที่นี่ไม่มีอะไรมึง ทำงานกลับบ้านนอนช้อปปิ้งทำงาน เหนื่อยนะ แต่กูว่ากูชอบที่นี่ว่ะ มันไม่ต้องคิดอะไรดี ไม่มีคนมาคาดหวังให้มึงเป็นอะไร ไม่มีกรอบมาบอกว่ามึงต้องเป็นคนแบบไหน มึงแค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆของมึงอะ คืนนั้น ผมไปนอนบ้านมัน โชคดีวันที่มันเป็น Thanksgiving พอดีเลยมีปาร์ตี้ที่บ้านทำให้ผมได้เจอกับคนที่อยู่นิวยอร์กอีกหลายคน และได้รู้ว่าแต่ละคนที่มาที่นี่เขามาด้วยเหตุผลที่ต่างกัน บางคนมาเรียนมาใช้ชีวิต มาหาเงิน บางคนมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยู่ยาว โดดเป็นโรบินฮูดก็มี หรือบางที ผมอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศสังคม แล้วใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้บ้างวะ เพราะการที่ผมคาดหวังในตัวเองมานาน อาจทำให้ผมเป็นแบบนี้ แต่พอพยายามจะเลิกคิดไม่นานกูก็ต้องกลับมาคิด เมื่อเย็นวันต่อมากำลังเดินไทม์สแควร์สนุกสนุกไอ้ท็อปก็โทรมา เจมส์มึงอยู่ไหนละ เราต้องออกเดี๋ยวนี้วะพายุกำลังจะมา กูถอนหายใจเฮือก คิดในใจพายุมาแล้วมึงจะออกทำไม ใช้ตรรกะอะไรวะเนี่ย แต่ก็เอาวะ เป็นไงเป็นกัน แผนมึงว่าไงท็อป อืม ก็ยังไม่ชัวร์ เอาแล้วแผนเดินทางที่มึงเคยส่งให้กูอะอ๋อ นั่นไม่ได้ใช้แล้ว กูเพิ่งได้ข้อมูลจากพี่ๆมาว่าเราควรแวะที่ไหนบ้าง คร่าวๆก็ลงใต้ไปเรื่อยๆอ่ะ หนีหนาว ลงไปถึงเท็กซัสน่าจะใช้เวลาเจ็ดวัน พอถึงฝั่งตะวันตกมันจะอุ่นขึ้น จากนั้นก็เจ็ดวันไปถึงซานฟราน โอเค กูพยายามข่มความหงุดหงิดสุดชีวิต แล้วคืนนี้เรานอนไหน ยังไม่รู้เลยวะแล้วคำถามที่กูถามตัวเองมาตลอดทั้งปี ก็ผุดออกมาให้กูคิดอีกครั้ง นี่กูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้